สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถครอบครัวน่าใช้สุดประหยัดหนึ่งคันนะครับกับ Suzuki Ertiga นะครับเครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย ปี สองพันสิบสาม นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อน สามพันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับใครกำลังหารถครอบครัวสุดประหยัดราคาไม่ถึง สองแสน นะครับคันนี้สภาพดีมากๆครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำนะครับมาชมได้เลยครับราคานี้สภาพนี้คุ้มมากๆนะครับกับรถครอบครัวรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กๆไม่ใหญ่ไม่โตเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ๆแบบประหยัดนะครับจัดไปครับ นี่เลยครับสวยมากๆนะครับ Ertiga ปี สองพันสิบสาม เครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับภายในสวยมากๆนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับรถโดยรวมสวยครับแอร์แถวสองด้านบนนะครับนี่เลยครับงามๆครับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับรถครอบครัวทนนะครับรุ่นนี้เป็นที่รู้กันเข้าไปหาข้อมูลได้นะครับใน Ertiga ขับในแฟนเพจแฟนคลับได้เลยครับรถโดยรวมเรียกว่าสวยครบจบ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับโปรโมชั่นงามๆแบบนี้นะครับใครที่กำลังหารถครอบครัวราคาประหยัดนะครับคันนี้คุ้มสุดๆนะครับมาดูเช็คทดลองขับได้เลยครับรถสวยสภาพดีมากๆนะครับหาเอาไปใช้งานมาดูได้เลยครับรถสภาพสมบูรณ์มาชมมาเช็คอยู่มินบุรีนะครับใครเครดิตดีมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับเครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับคันนี้รถสวยครบจบเอาไปใช้งานนะครับผ่อนก็ชิวๆนะครับกับรถครอบครัวสไตล์นี้ผ่อนประมาณ สี่พัน ผ่อน หก ปีคุ้มมากๆนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับรถสวยนะครับแล้วก็ทนประหยัดนะครับเครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย เน้นเดินทาง สี่ คน ห้า คนมีพื้นที่ใส่ของครอบครัวเล็กๆไม่ต้องซื้อแพงครับไม่ต้องเป็นหนี้เยอะเป็นเบาๆเน้นใช้งานสบายๆผ่อนชิวๆนะครับนี่เลยครับเหลือเงินไปทำอย่างอื่นมีรถใช้ครับสบายเลยครับผ่อนแบบนี้นะครับรีบพิจารณาโทรสอบถามมาเลยนะครับเครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับใครเครดิตดีออกรถศูนย์บาทมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยจัดส่งให้ได้ทั่วไทย Suzuki Ertiga ปี สองพันสิบสาม นะครับโทรได้ไลน์ได้ติดต่อมาเลยนะครับรถดีสภาพดีเบาะหลังพับได้นะครับมีพื้นที่สายปิกนิกค้าขายท่องเที่ยวจัดไปครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่มีชนหนักดัดต่อหรือพลิกคว่ำเน้นใช้งานสวยมากๆนะครับยิ่งใครที่ชอบรถสีสวยๆคันนี้น่าสนใจสุดๆนะครับได้รถครอบครัวนะครับใครไม่มั่นใจเข้าไปหาข้อมูลใน Ertiga ขับนะครับใน YouTube ก็ได้ครับคันนี้ ราคานี้จากใจคุ้มมากๆนะครับสำหรับคนที่เข้าใจ Suzuki นะครับ มันก็จะทนทนเหมือนเนี่ยครับในส่วนของ Swift ครับ Swift ทนแบบไหนตัวนี้ก็ทนแบบนั้นครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับจัดไปครับ